สวัสดีครับกับผมนายถาวร พลีดีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นของเราก็จัด กรอบแนวทางการยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับซึ่งกรอบแนวทางที่สำคัญกรอบแนวทางหนึ่งก็คือการขับเคลื่อน การ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนะครับซึ่งภายใต้ ขอนแก่นเมืองนวัตกรรมการอ่านนะครับซึ่งในแต่ละตำบล ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราก็ พัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมการอ่านให้กับประชาชน ในทุกพื้นที่ทุกตำบลเพราะ กิจกรรมการอ่านนี้ถือว่าเป็นทักษะที่มีความสำคัญนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนักศึกษากศน.มีทักษะในการแสวงหาความรู้นะครับเพื่อที่จะนำความรู้ไปใช้ใน ชีวิตประจำวันพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาภาระงานตามบทบาทหน้าที่นะครับซึ่งกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยการส่งเสริมให้ครูตำบลนะครับได้พัฒนานวัตกรรมนะครับหลากหลายสอดคล้องกับชุมชนโดยใช้ชุมชนปัญฐานในการพัฒนานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะนำไปส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในแต่ละตำบลในแต่ละพื้นที่มีนิสัยและการและก็มีอัตราการอ่านเพิ่มมากขึ้นครับ
คุณครูพี่เจี๊ยบนะคะ
ไป ยออะ
ยะ
ลออา
หลังจากใครอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้
ไป ปอไอ
ไป
ยออะ
ยะ
ลออา
ลา
อามออา
มา
ลออะ
ละ
ยอองอ
เสร็จแล้วต่อแถวเตรียม
ยอ
ครับสวัสดีครับผมนายพระทิวานายกเทศมนตรีเมืองศิลานะครับวันนี้เรามาเปิดโครงการศิลารักการอ่านนะครับณโรงเรียนหนองกุงวิทยาคารโครงการศิลารักการอ่านเป็นโครงการนโยบายที่เทศบาลเมืองศิลาอยากให้ลูกหลานคนศิลาได้มีเวลาได้ศึกษาให้มีความรู้ในเรื่องการอ่านให้ถูกต้องถูกวิธีวันนี้ต้องขอขอบคุณทางกศนนะครับที่ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับทางเทศบาลเมืองศิลามอบโครงการดีๆให้ลูกหลานเมืองศิลาวันนี้ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีเมืองศิลาเองต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางกศนนะครับ ลูกหลานเราจะได้เป็นคนดีคนเก่งในอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
กศนอำเภอเมืองขอนแก่น สังกัดสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับเทศบาลเมืองศิลา พวกเรามาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโรงเรียน ระบบการศึกษาของตำบลศิลาของเราวันนี้นะคะ เทศบาลเมืองศิลาและกศนตำบลศิลาเราได้ส่งเสริมการอ่านให้น้องๆ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สร้างผลงานดีๆ เพื่อเด็กๆทุกคนที่จะเติบโตไปวันข้างหน้า พวกเรา